สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่เหลิม Podcast โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับน้องคลิปนี้นะครับน้องก็เป็น อี พี ที่สองนะครับซึ่งพี่เนี่ยอยากจะมาพูดถึงนะครับหกจุดพังใน TCAS ปี หกหก นะครับอยากจะมาพูดถึงจุดที่จะต้องแก้ไขปัญหากันนะครับในปีนี้เพราะรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยทปอยังไม่ค่อยมีความพร้อมเท่าไหร่นะครับในการจัดระบบตัว TCAS ปี หกหก นะครับซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะวิชาที่สอบนะครับดังนั้นพี่เนี่ยจะมาพูดถึงปัญหาในปีนี้นะครับเพื่อที่ว่านะครับจะได้แก้ไขปัญหาในปีนี้ให้ได้รวมถึงนะครับในปีต่อๆไปก็จะได้ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นอีกนะครับอย่างเรื่องแรกเลยนะครับที่เด็กเนี่ยบ่นกันมาเยอะมากก็คือว่านะครับเราเนี่ยมีการจัดสอบที่เร็วขึ้นคือเราเนี่ยจะต้องสอบตั้งแต่เดือนธันวาคมปกติเนี่ยมันจะสอบกันเดือนมีนาคมนะครับน้องแต่ว่าปีนี้เนี่ยมันมีการเลื่อนสอบครับหลายๆวิชาก็คือตัว TGAT TPAT เนี่ยเอามาสอบเร็วขึ้นซึ่งนะครับตัวเกณฑ์วิชาที่จะต้องสอบนะครับในแต่ละคณะแต่ละมหาลัยเนี่ยระเบียบการเนี่ยยังออกกันมาไม่ครบเลยนะวันที่พี่อัดคลิปนะก็คือเดือนกันยายนซึ่งตอนแรกเนี่ยทปอก็มีการแถลงมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดือนสิงหาเดือนกันยาระเบียบการก็จะออกกันมาแล้วปรากฏว่าออกกันมากระปิดกระปอยมากเลยเด็กเนี่ยก็จะเตรียมตัวสอบได้ยากโดยเฉพาะนะตัวที่พี่บอกเลยว่าต้องป้องกันปัญหาไว้ให้ดีๆก็คือตัว TPAT หนึ่ง TPAT หนึ่ง ตัวของความถนัดทางแพทย์เนี่ยนะครับกสพทเนี่ยถ้าเกิดนะครับมีมหาลัยไหนเนี่ยที่จะต้องใช้เกณฑ์ตัว TPAT หนึ่ง แล้วดันมาประกาศภายหลังเดือนกันยายนเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการกระทำที่แย่มากเลยนะเพราะว่านะครับนะตัว TPAT หนึ่ง เนี่ยมันจะต้องสมัครสอบกันตั้งแต่ตอนเดือนกันยายนละดังนั้นนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเดือนตุลาคมพี่คิดว่านะไม่น่าจะมีคณะไหนอ่ะที่ประกาศมารับการสอบ TPAT หนึ่ง อีกเพราะว่านะครับถ้าเกิดมีการมาประกาศภายหลังอีกเด็กสมัครสอบไม่ทันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเออทปอเนี่ยยังไม่มีความพร้อมเลยในเรื่องการเปลี่ยนระบบอยู่ดีๆก็ดันมาเปลี่ยนระบบในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยอยากจะขอตำหนิในเรื่องนี้ไว้ก่อนเลยก็คือเรื่องเกณฑ์ของแต่ละมหาลัยออกช้ามากครับปีนี้แล้วก็นะครับเรื่องที่สองก็คือว่านะครับตัว TGAT TPAT เนี่ยนะครับเป็นวิชาสอบใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยทางทปอก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะให้มีการสอบเนี่ยทั้งหมดสองครั้งโดยเฉพาะตัว TGAT เลยนะอันนี้เป็นประกาศของทางทปอเลยนะครับน้องอันนี้พี่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคิดขึ้นเองนะประกาศมาตอนแรกเลยทปอบอกว่าจะมีการสอบเดือนตุลากับเดือนธันวาแต่อยู่ดีๆเนี่ยดันเปลี่ยนมาเหลือการสอบเพียงแค่ครั้งเดียวซึ่งการสอบเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยข้อเสียก็คือเด็กอ่ะจะไม่สามารถแก้ตัวได้ครับปกติแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีระบบ TCAS นะน้องมันจะมีการสอบตอนเดือนตุลากับเดือนเอ่อกุมภาหรือเดือนมีนาก็คือมีการสอบสองครั้งซึ่งนะครับการสอบสองครั้งเนี่ยข้อดีก็คือถ้าสมมุติน้องอ่ะทำคะแนนสอบครั้งแรกไม่ดีน้องก็สามารถไปแก้ตัวโดยการสอบครั้งที่สองให้คะแนนมันดีขึ้นก็ได้ซึ่งนะครับพี่คิดว่าปีนี้สำคัญมากๆจริงๆอ่ะควรจะมีการสอบสองครั้งด้วยซึ่งพี่ก็พูดไปแล้วหลายคลิปนะครับแต่ว่าทางทปอเนี่ยก็ดันจับสอบเพียงแค่ครั้งเดียวซึ่งนะครับพี่มองว่ามันเป็นข้อเสียเพราะว่าวิชาที่เขาสอบอ่ะมันเป็นวิชาใหม่ พอมันเป็นวิชาใหม่เนี่ยเด็กจะไม่คุ้นเคยเลยจะไม่ชินกับข้อสอบนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายมากในห้องสอบนะครับดังนั้นเนี่ยการสอบเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็ถ้าเกิดเด็กผิดพลาดในห้องสอบขึ้นมากลายเป็นว่าเขาไม่มีโอกาสแก้ตัวเขาต้องไปรอแก้ตัวปีหน้าเลยซึ่งพี่มองว่ามันเป็นอะไรที่โหดร้ายจนเกินไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการประชุมของทางทปอเนี่ย พี่ก็เคยเห็นการพูดคุยกันแล้วนะแล้วก็มีการตกลงกันแล้วด้วยว่านะครับการสอบ TGAT TPAT เนี่ยมันเป็นความถนัดดังนั้นจะให้เด็กเนี่ยมีการสอบจริงๆอ่ะการประชุมครั้งแรกเลยถ้าใครเคยดูคลิปที่พี่พูดตั้งแต่ปีหกสี่แล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทปอบอกว่าอยากจะให้เด็กสอบได้ตั้งแต่ม ห้าด้วยซ้ำเพื่อที่เด็กอ่ะจะได้มีการเก็บสะสมคะแนนสอบไว้มันก็จะรูปแบบคล้ายๆกับแบบพวกสอบอินเตอร์ครับน้องแบบพวก ไอ เอล พวกอะไรที่แบบหลายๆวิชามันสามารถเก็บสะสมไว้ได้อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดคะแนนไหนเราดีเราก็จะได้เป็นไงเอาคะแนนนั้นยื่นเข้ามหาลัยได้มันก็จะช่วยให้เด็กเนี่ยมีความเครียดที่น้อยลงเพราะว่าเด็กอ่ะมีโอกาสแก้ตัวแต่ปรากฏว่านะครับในปีนี้ดันมีการจัดสอบเพียงแค่ครั้งเดียวซึ่งพี่มองว่านะครับที่เขาเนี่ยจะต้องจัดสอบเพียงแค่ครั้งเดียวก็เพราะว่าระบบเนี่ยอาจจะไม่พร้อมหรือเปล่าอ่านึกออกไหมออกข้อสอบไม่ทันไงทำข้อสอบไม่ได้ทำข้อสอบไม่ทันให้เด็กสอบสองครั้งเพราะฉะนั้นก็เลยจัดสอบเพียงแค่ครั้งเดียวเลยนะครับดังนั้นพี่ก็เลยมองว่านะครับเรื่องนี้จริงๆปีหน้าก็ควรจะพิจารณาให้ดีๆว่าควรจะมีการจัดสอบพวกความถนัดเนี่ยสองครั้งดีไหมนะครับเพราะว่าเด็กจะได้แก้ตัวได้โดยเฉพาะสำหรับข้อสอบที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะสำหรับนะครับเรื่องที่สามพี่มองว่านะครับปีนี้เนี่ยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากเกณฑ์ออกช้าแล้วนะตัวแนวข้อสอบยังออกช้าด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักนะเด็กเนี่ยควรจะมีเวลาในการเตรียมตัวในช่วงปิดเทอมจะด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าช่วงปิดเทอมใหญ่เนี่ยระบบยังไม่นิ่งเลยครับน้อง TCAS ในปีหกหกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกว่าเราเนี่ยจะได้รูปแบบข้อสอบมาก็ตอนเปิดเทอมเทอมหนึ่งละรวมถึงนะครับบางวิชาชีพเนี่ยยังไม่ออกมาเลยตัวที่ช้าที่สุดเลยก็คือตัว TPAT ห้านะครับความถนัดทางวิชาชีพครูเนี่ยออกมาทีหลังเลยและที่สำคัญนะครับแนววิชาเนี่ยหลายๆวิชาเนี่ยก็ไม่ชัดเจนแล้วก็มีการเปลี่ยนแนวด้วยนะคือไม่ใช่ว่าข้อสอบเหมือนเดิมถ้าใครไปดูตัว TPAT ห้า ของเอ่ออันใหม่นะกับ PAT ห้า ของเอ่ออันเก่าเนี่ยคนละแนวกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่าประกาศช้าแล้วยังมีการเปลี่ยนแนวอีกเนี่ยเป็นการกระทำที่แย่มากอ่าโดยเฉพาะนะสองวิชาเนี่ยพี่ขอฝากไว้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะบูปินเนี่ยควรจะทำตัวแนวข้อสอบเพิ่มมาด้วยซ้ำก็คือตัวเอ่อความถนัดทางสถาปัตย์ความถนัดทางสถาปัตย์ถ้าน้องได้ลองไปดูแนวข้อสอบแม้ว่าพี่ไม่ได้สอนสถาปัตย์เองก็ตามนะแต่พี่ไปดูแนวข้อสอบแล้วต้องบอกเลยว่าออกมาแย่มากเพราะว่ามีแนวข้อสอบมาให้แค่ข้อเดียวเองคุณมีเวลาทำแนวข้อสอบตั้งนานแต่สุดท้ายได้มาแค่ข้อเดียวเนี่ยมันหมายความว่าไงรวมถึงนะครับตัวความถนัดทางวิชาชีพครูด้วยคุณออกมาแล้วคุณใช้คำสื่อสารมากว้างๆแบบนี้พี่พูดตรงๆนะคืออ่านมาถามว่าตีความได้ไหมตีความได้แต่ว่ามันอาจจะแบบมันไม่ชัดเจนอ่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นการสื่อสารสื่อสารคือสื่อสารอะไร คิดวิเคราะห์คุณคิดวิเคราะห์อะไรอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวข้อสอบต้องบอกมาให้ชัดเจนซึ่งอันเนี้ยพี่ขอชื่นชมนะตัวที่ออกแนวข้อสอบมาชัดเจนอ่ะจะเป็นพวกตัวแบบ TGAT TGAT เป็นวิชาใหม่ก็จริงอ่านะครับแต่ว่าอย่างตัว TGAT เหตุผลหรือตัว TGAT สมรรถนะการทำงานต้องยอมรับว่าเขามีการออกรูปแบบข้อสอบมาค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าเขามีการชี้แจงมาแทบทุกหัวข้อเลยแต่ลองมาเปรียบเทียบดูสิว่าถ้าเกิดเป็นวิชาชีพครูอ่ะคุณออกแนวข้อสอบมาแค่สามข้อแล้วออกแนวข้อสอบมาแบบเนี้ย คุณใช้เวลา สามสี่ เดือนออกแนวข้อสอบมาได้แค่นี้นี่คือคุณทำงานอะไรกันอะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยปรับปรุงตัวแนวข้อสอบแล้วก็พยายามพยายามให้มันมีแนวข้อสอบให้มันหลากหลายให้มันชัดเจนให้มันมีครบครอบคลุมทุกหัวข้อเพื่อที่เด็กเนี่ยจะได้เตรียมตัวสอบได้ใจเขาใจเราปีนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแนวข้อสอบดังนั้นถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแนวข้อสอบเอ่อตัวรูปแบบของข้อสอบก็ต้องระบุมาให้ชัดเจนเพื่อให้คนเตรียมตัวสอบเนี่ยมันสามารถเตรียมตัวได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเด็กเนี่ยก็จะได้เป็นไงเด็กจะได้มีรูปแบบในการเตรียมตัวสอบดังนั้นเรื่องที่สามเนี่ยพี่อยากจะมาพูดถึงเรื่องเออตัวแนวข้อสอบเลยว่าปีนี้เนี่ยมีแนวข้อสอบบางอันที่ออกมาแล้วก็ไม่ชัดเจนคลุมเครือนะครับโดยเฉพาะของสถาปัตย์กับของครูเลยนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่อง แนวข้อสอบที่ออกช้าเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยเตรียมตัวได้ช้าดังนั้นในปีหน้าเนี่ยควรจะออกแนวข้อสอบมาตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนมีนาหรือเมษาเลยเพื่อให้เด็กในม ห้าขึ้นม หกเนี่ยเขาเริ่มเตรียมตัวได้เลยทันทีนะครับใจเขาใจเราการสอบเข้ามหาลัยมันไม่ใช่ว่าเตรียมตัวกันวันสองวันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีเวลาให้เขาเตรียมตัวเรื่องที่สี่นะครับก็คือเรื่องสนามสอบกสพทนะครับสนามสอบกสพทเนี่ยนะครับมันจะต้องสอบวิชาเฉพาะนะครับเป็นวิชาเฉพาะแพทย์นะเวลาน้องจะเข้าแพทย์ทันตะเภสัชสัตวะนะครับในโครงการกสพทเนี่ยซึ่งนะครับค่าสอบตัว TPAT หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแปดร้อยบาทค่าสอบเนี่ยจะสูงกว่านะครับตัว TPAT ทั่วๆไปนะ TPAT ทั่วๆไปเนี่ยคือหนึ่งร้อยสี่สิบบาทซึ่งนะครับพี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยทำไมค่าสอบเนี่ยมันต้องสูงกว่าไอ้ตัว TPAT ทั่วไปอ่ะประมาณห้าเท่าเลยนะครับน้อง ห้าถึงหก เท่าเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่านะครับแปดร้อยบาทเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะซึ่งนะครับเออพี่ก็เข้าใจนะว่าต้นทุนของตัวกสพทเนี่ยมันจะแตกต่างจากตัว TPAT ทั่วๆไปอันนี้ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งคือเอ่อตัวกสพทเนี่ยจะต้องมีการเช็คเอกสารอ่าเพราะว่าน้องเนี่ยต้องส่งเอกสารเนี่ยไปตรวจสอบกับทางระบบนะครับซึ่งนะครับแน่นอนเขาต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องเจ้าหน้าที่แน่ๆอยู่แล้วซึ่งอันนี้พี่เข้าใจนะฮะต้นทุนสูงขึ้นแล้วก็นะครับรวมถึงนะครับวันที่สอบจริงเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ในการทำข้อสอบให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์พวกนั้นก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นนะดินสอยังลบอะไรทั้งหลายเนี่ยที่เขาให้น้องใช้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นแต่พี่ก็มองว่ามันสูงเกินไปไหมนึกออกไหมเพราะว่ามันสูงกว่าประมาณห้าเท่าเลยนะครับน้องนะเหมือนน้องสอบกสพทวิชาเดียวอ่ะสอบพวก TPAT ได้แม่งครบทุกอันเลยครับน้องห้าวิชาเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมองว่ามันโหดมากนะครับนะค่าสอบตรงนี้ดังนั้นนะครับก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบนิดนึงว่ามันสามารถลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้หรือเปล่า รวมถึงนะครับพี่มองว่าจริงๆแล้วอ่ะค่าใช้จ่ายแฝงเนี่ยค่าสอบเนี่ยยังไม่แพงเข้าท่าเดินทางนะเพราะว่านะครับจริงๆแล้วการสอบกสพทเนี่ยมันจะแตกต่างจากการสอบตัว TPAT ทั่วๆไป TPAT ทั่วๆไปเนี่ยน้องสามารถสอบได้ตามจังหวัดของตัวเองเลยนะครับแต่ว่านะครับของกสพทเนี่ยจะมีสนามสอบเพียงแค่บางจังหวัดเองครับน้องซึ่งนะครับถ้าเกิดใครอยู่กรุงเทพอันนี้ไม่มีปัญหาเดินทางสะดวกอยู่แล้วเพราะว่าศูนย์สอบในกรุงเทพมีหลายที่แต่ว่านะครับถ้าเกิดน้องอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอ่าอย่างสมมติน้องอยู่อะไรดีอ่ะอยู่เพชรบูรณ์อย่างเงี้ยน้องก็ต้องเดินทางไปสอบพิษณุโลกเงี้ยเพราะฉะนั้นแน่นอนมันจะต้องมีค่าเดินทางครับน้องซึ่งนะครับค่าเดินทางพวกนี้เนี่ยโอ้เป็นต้นทุนนะบางทีแพงกว่าค่าสอบอีกนะครับรวมถึงนะครับบางทีก็มันสอบเช้าอ่ะมันก็ต้องไปนอนค้างอ่าไปนอนค้างไปหาโรงแรมนอนอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายสูงขึ้นไปอีกดังนั้นนะพี่อยากจะเสนอว่าโอเคสมมุตินะถ้าค่าสอบลดไม่ได้จริงๆเพราะว่าเด็กอาจจะสอบน้อยอ่าต้นทุนต่างๆมันสูงค่าเจ้าหน้าที่อะไรสูงนะครับแต่เป็นไปได้ไหมที่ศูนย์สอบเนี่ยจะให้มีทุกจังหวัด เด็กจะได้ไม่ต้องเดินทางเเพราะว่าถ้าเด็กเดินทางเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลำบากมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยอยากจะให้ทางกสพทเนี่ยช่วยปรับตัวในเรื่องนี้ด้วยนะครับทำไมศูนย์สอบเนี่ยถึงจัดไม่เอ่อจัดให้เหมือนกับพวก TPAT ทั่วๆไปไม่ได้นะครับดังนั้นทั้งๆที่ค่าสอบก็แพงกว่าด้วยพี่ก็เลยอยากจะเสนอในเรื่องนี้เพราะว่าพูดจริงๆค่าเดินทางบางทีแพงกว่าค่าสอบอีกนะครับแล้วก็นะครับในปีหกหกเนี่ยนะครับเอ่อตอนที่กสพทแถลงมานะครับแจ้งว่าเอ่อในรอบรอบสามเนี่ยนะครับที่รับตรงของกสพทเนี่ยนะครับจะรับเด็กเนี่ยลดลงอ่าโดยที่นะครับอาจารย์เนี่ยอยากจะไปเพิ่มที่รอบที่หนึ่งก็คือรอบ portfolio อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้คัดค้านนะว่าแพทย์เนี่ยอย่ารับรอบ portfolio พี่ไม่ได้คัดค้านเรื่องนี้เพราะพี่มองว่านะครับการที่แพทย์เนี่ยรับรอบ portfolio เนี่ยเกณฑ์เขาก็ค่อนข้างชัดเจนนะถ้าน้องไปดูคือเขาไม่ใช่ว่าอ้าวเปิดพอร์ตปุ๊บเย่รับเข้าหมอเลยไม่ใช่นะครับน้องเกณฑ์การเข้าแพทย์เนี่ยค่อนข้างเข้มข้นรวมถึงพวกทันตะเภสัชสัตวะด้วยนะครับเกณฑ์เขาค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วเพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องดูทั้งเกรดอ่าเกรดเฉลี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบเออเกรดเท่าไหร่ก็เข้าได้ก็ไม่ใช่นะครับรวมถึงเขาเนี่ยจะต้องดูพวกเรื่องผลสอบด้วยซึ่งผลสอบที่เขาดูเนี่ยอันนี้พี่ก็ชื่นชมนะว่ามันเป็นระบบการสอบที่เป็น international ก็คือมันได้รับการยอมรับในในหลายๆประเทศครับน้องเป็นสากลนะครับก็คือการสอบแบบพวก บี แมท นะครับหรือการสอบ ไอ เอล อย่างเงี้ยการทดสอบภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่าการทดสอบพวกนี้สามารถคัดเลือกเด็กเข้าแพทย์ได้นี้พี่ก็ยอมรับนะรวมถึงท่านอาจารย์แพทย์ที่แบบคัดเลือกเด็กเข้ารอบ portfolio พี่ก็เชื่อมั่นว่าอาจารย์มองออกแหละเออว่าเด็กคนไหนเนี่ยเหมาะสมที่จะเข้าไปเรียนจริงๆนะครับซึ่งอันเนี้ยพี่ก็คิดว่าเออมันก็เหมาะสมที่จะมีแพทย์ในรอบ portfolio แต่นะครับที่พี่คัดค้านก็คือว่านะครับการที่เราเนี่ยไปเริ่มเพิ่มรอบพอร์ตเยอะๆเนี่ยมันจะส่งผลทำให้เด็กเนี่ยเข้าในรอบสามอ่ะได้น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าสัดส่วนการรับแพทย์เนี่ยมันยังคงเท่าเดิมอย่างสมมุตินะถ้าเกิดรับสองร้อยคนเนี่ยถ้าเกณฑ์ portfolio เดิมสมมุตินะรับรอบพอร์ตยี่สิบแล้วไปรับรอบสามร้อยแปดสิบเนี่ยนะครับแล้วอยู่ดีๆปีนี้สมมุติเฉยๆนะไปรับรอบพอร์ตเป็นห้าสิบแล้วไปรับรอบสามอ่ะเหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบพี่มองว่าแบบนี้ไม่ค่อยยุติธรรมสาเหตุก็เพราะว่าอย่างนี้นะต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่ารอบพอร์ตเนี่ยนะครับมันจะเป็นรอบที่นะครับจะต้องใช้คะแนน บี แมท ซึ่งและ ไอ เอลท์ ซึ่งสองตัวนี้ค่าสอบอ่ะแค่ค่าสอบนะแพงมากนะครับน้องน้องลองไป search Google ดูก็ได้เพราะว่า บี แมท เนี่ยสอบตัวเดียวนะแค่ บี แมท อย่างเดียว แปดพัน ครับน้องอ่ะอาจจะมีส่วนลงส่วนลดอะไรอันนั้นก็ว่าไปส่วน ไอ เอลท์ เนี่ยค่าสอบจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าๆนะครับรวมถึงบางมหาลัยเนี่ยมีการเอ่อ require ทั้งคะแนน แซท require ทั้งคะแนนอื่นเพิ่มเติมอีกนะครับแน่นอนค่าใช้จ่ายแค่เฉพาะค่าสอบเนี่ยเป็นหมื่นอยู่แล้วครับน้องนะหมื่นถึงสองหมื่นนะครับรวมถึงนะครับรอบพอร์ตเนี่ยนะครับเด็กหลายๆคนอาจจะแบบต้องมีไปทำกิจกรรมกิจกรรมด้วยซึ่งพี่บอกเลยว่านะครับการไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายนะพี่อยากจะให้มองว่านะครับเด็กที่จะเข้ารอบพอร์ตได้เนี่ยต้องยอมรับว่าบ้านเนี่ยจะต้องมีฐานะในระดับหนึ่งเลยนะที่จะสามารถสอบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมองว่าโอเคอันนี้พี่ยอมรับว่าเด็กเข้ารอบพอร์ตเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กไม่เก่งเด็กเก่งแต่ต้องเป็นเด็กที่มีฐานะด้วยคือว่าง่ายๆก็คือต้องรวยอ่ะบ้านบ้านมีฐานะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นว่าเป็นเหมือนเราอ่ะไปลดทอนโอกาสเด็กที่ เป็นเด็กทั่วๆไปไม่ได้แบบมีเงินมากสอบรอบสามเนี่ยอยู่ดีๆก็เหมือนต้องเข้าใจนะคือพี่ก็เข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยรอบพอร์ตได้รับเพิ่มขึ้นมันก็ดีสิพี่ก็มีเด็กติดเยอะขึ้นแต่ไอ้เด็กที่ติดเยอะขึ้นอย่างเช่นเขาไปเพิ่มรอบพอร์ตสามสิบคนอย่างเงี้ยแต่ต้องอย่าลืมว่าก็จะมีเด็กเสียโอกาสไปอีกสามสิบคนนะที่เขาเนี่ยใช้คะแนนสอบภาคไทยแบบปกติดังนั้นนะครับพี่ก็เลยอยากจะให้นะครับตัวมหาลัยเนี่ยยังคงโฟกัสที่ระบบการสอบเข้ามหาลัยเนี่ยในรอบสามอ่ะดีกว่ากสพทอ่ะเพราะว่านะครับมันเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนอ่าไม่ไม่งั้นเนี่ยเหมือนคุณเหมือนไปสร้างความเหลื่อมล้ำอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมองว่านะครับรอบ portfolio ยังคงมีอยู่แต่อย่าเพิ่มสัดส่วนไปมากกว่านี้เลยนะครับแล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่านะครับอาจารย์บางท่านก็อาจจะมองว่าเอ้านี่ไงมันก็เป็นเอกสิทธิ์ของมหาลัยหรือแบบเป็นสิทธิ์ของอาจารย์ที่อยากจะเลือกลูกศิษย์เองนะครับแต่พี่ก็อยากจะให้มองว่านะครับเออมหาลัยที่ผลิตแพทย์ทุกคนหรือจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่มหาลัยผลิตแพทย์หรอกมหาลัยทุกที่เลยอ่ะนะครับถ้าเป็นมหาลัยเอกชนเนี่ยพี่ไม่ปฏิเสธนะว่าเอ่อทางอาจารย์หรือทางมหาลัยเนี่ยอยากจะรับเด็กแบบไหนก็รับอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของคุณเพราะว่าเป็นมหาลัยเอกชนแต่ว่านะครับถ้าเกิดเป็นมหาลัยของรัฐคุณได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลซึ่งการได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลมันก็คือเงินภาษีจากประชาชนดังนั้นเนี่ยมหาลัยเนี่ยมีหน้าที่ที่จะให้ความเสมอภาคกับเด็กทุกคน ที่จะมีสิทธิ์เข้ามหาลัยเพราะฉะนั้นการไปตัดสิทธิ์เด็กรอบสามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแล้วไปเพิ่มในรอบที่เด็กที่จะสอบเข้าได้เป็นเด็กที่มีฐานะเนี่ยพี่ก็เลยมองว่ามันไม่เหมาะสมอ่าเพราะฉะนั้นนะครับรอบ portfolio เนี่ยอยากจะให้คงสัดส่วนไว้เหมือนเดิมแต่อย่าไปเพิ่มขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้เปิดโอกาสให้เด็กทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสสอบเข้าด้วยนะครับเพราะพี่พูดตรงๆว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็จะเห็นเด็กหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ได้สอบเข้าแพทย์รอบหนึ่งเพราะว่าไม่มีเงินจริงๆที่จะสอบอ่าไม่มีเงินจริงๆที่จะสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออยากจะให้ปรับตรงเรื่องนี้ด้วยรวมถึงเรื่องค่าสอบด้วยนะครับนะถ้าปรับได้ก็อยากจะให้ปรับนะครับนะเพราะว่านี้ก็เป็นปัญหาจริงๆอย่าลืมว่านะครับเด็กที่เอ่อไม่มีฐานะนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยได้เข้าไปเป็นแพทย์จริงๆเนี่ยเขาอาจจะแบบ ช่วยพัฒนานะครับโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ตามชนบทเลยอ่ะพี่ก็เชื่อว่าเขาเนี่ยก็จะได้ช่วยพัฒนาชนบทหรือช่วยพัฒนาท้องถิ่นเขาเองได้ไม่ใช่ว่าเด็กที่จะเข้าคณะแพทย์จะต้องมีแต่เด็กที่แบบมีฐานะอย่างเดียวหรือร่ำรวยอย่างเดียวพี่มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเลยต่อไปเรื่องที่ห้านะครับน้องก็คือปีนี้นะครับจะเป็นปีแรกนะครับที่เราเนี่ยสามารถสละสิทธิ์รอบสามนะครับเพื่อจะได้ไปเลือกนะครับคณะในรอบสี่ต่อได้ครับน้องเป็นรอบเก็บตกนะครับซึ่งพี่มองว่านะครับการสละสิทธิ์รอบสามไปรอบสี่เนี่ยมันจะเป็นการทำให้ระบบเนี่ยมีความสับสนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับรวมถึงนะครับมันจะทำให้เกิดปัญหาก็คือมหาลัยเนี่ยจะมีที่นั่งว่างอีกครับน้องเพราะว่ามันมีคนสละสิทธิ์ออกไปไงแล้วก็นะครับมหาลัยก็ต้องไปตะเวนหาเด็กในรอบเก็บตกอีกซึ่งพี่มองว่านะครับมันจะทำให้ระบบเนี่ยมันซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ระบบเนี่ยมันวุ่นวายพี่มองว่านะครับจริงๆระบบตัวเก่าอ่ะของปีหกห้าออกแบบมาดีแล้วครับน้องก็คือนะครับนะถ้าเกิดสมมุติน้องติดในรอบสามแล้วอ่ะเขาไม่ใช่ว่าเฮ้ยบังคับให้น้องเอาตรงนั้นเลยเขาก็ไม่ได้ว่าบังคับนะเขาก็จะให้น้องเนี่ยมาทำการยืนยันอีกทีนึงว่าเออโอเคจะเรียนไม่เรียนซึ่งพี่มองว่าไอ้จุดจุดนั้นน่ะน้องต้องตัดสินใจไปได้แล้วว่าน้องอ่ะจะเรียนหรือไม่เรียนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็อ้าวยืนยันเสร็จแล้วผ่านไปสัก สามสี่ วันเอาไปสละสิทธิ์อีกอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มหาลัยเนี่ยที่ได้รับการยืนยันไปแล้วเนี่ยมีที่นั่งว่างนึกออกไหมแล้วพอมหาลัยมีที่นั่งว่างเอาก็ไม่มีเด็กอ่ะก็ต้องไปหาเด็กเพิ่มไปหาในรอบไหนก็ต้องไปหาในรอบสี่ต่อซึ่งพี่มองว่านะครับเออไอการมาสละสิทธิ์แบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้มหาลัยเนี่ยวุ่นวายนะเออคือตัวเด็กอาจจะไม่เท่าไหร่แต่มหาลัยอ่ะพี่ว่ามันจะสับสนและวุ่นวายมากยิ่งขึ้นดังนั้นนะครับพี่ก็เลยมองว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเออรอบสามติดที่ไหนก็ต้องเรียนที่นั้นไปนะครับนะสมัยก่อนเขาก็จัดกันมาเป็นแบบนี้ตลอดครับน้องนะครับตั้งแต่ก่อนมี TCAS ด้วยซ้ำตั้งแต่ admission น่ะ admission มีเหรอมาเปลี่ยนใจทีหลังอ่ะมันไม่มีครับน้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเนี่ยนะครับต้องเขาเรียกว่าไงต้องพยายามให้เด็กเนี่ยนะครับ มีอันดับอะอยู่ในใจแล้วว่าโอเคคุณจะเรียนที่ไหนถ้าไม่ติดที่หนึ่งอ่ะโอเคคุณก็ต้องยอมรับที่สองให้ได้ไม่ติดที่สองคุณก็ต้องยอมรับอันดับที่สามให้ได้นะครับถ้าไม่ยอมรับคุณก็เออไปเลือกที่อื่นนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้เด็กเนี่ยมีมาแบบเออลังลงลังเลอีกเนี่ยมันจะทำให้คนที่รอเนี่ยคนที่รอนะคนที่ยังไม่ติดเนี่ยมันวุ่นวายครับน้องนะนะครับนะโดยเฉพาะคนที่แบบต้องการไปรอบสี่จริงๆคือยังไม่มีที่เรียนจริงๆอ่ะจะทำให้เขาเสียโอกาสไปอีกนะครับดังนั้นพี่ก็เลยมองว่าเรื่องนี้จริงๆอ่ะแก้ไขง่ายมากอย่าให้มันมีเลยการสละสิทธิ์รอบสามอ่ะมันจะสร้างความวุ่นวายแต่โอเคอันนี้พี่บอกนิดนึงมันอาจจะแบบไม่ได้วุ่นวายแบบเหมือน TCAS ปีแรกอ่ะถ้าใครได้ติดตามข่าวนะมันจะไม่เหมือน TCAS ปีแรกเพราะว่า TCAS ปีแรกเนี่ยมันสละสิทธิ์กันแบบเป็นยวงเลยครับน้องเพราะว่ามันมีการกักที่กันเยอะแต่ว่าปีนี้พี่ว่าอาจจะแบบไม่ได้กักอะไรกันมากมายนะครับแต่ว่ามันก็จะทำให้ระบบวุ่นวายตอนท้ายกับคนบางกลุ่มนะครับโดยเฉพาะเด็กที่ยังไม่ติดที่ไหนเลยเนี่ยจะวุ่นวายมากนะครับอ่ะต่อมานะครับเรื่องที่หกเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องการไม่เปิดเผยข้อสอบแล้วก็ไม่เปิดเผยเฉลยนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับทางทปอเนี่ยได้มีการแถลงมาล่าสุดนะครับว่าจะไม่ให้ติวเตอร์นะครับไม่ให้ครูเนี่ยเข้าไปสอบ TCAS ในปีนี้นะครับซึ่งนะครับปกติแล้วเนี่ยพี่ก็ไปสอบมาทุกปีนะเพื่อนะครับนะจะได้เอาแนวข้อสอบเนี่ยมาสอนน้องๆในปีต่อๆไปนะครับรวมถึงนะครับการที่พี่เข้าไปสอบด้วยเนี่ยนะครับหลักๆเลยก็คือเราเนี่ยจะได้มีการตรวจสอบคุณภาพของข้อสอบว่าข้อสอบเนี่ยมันมีจุดผิดจุดถูกเนี่ยตรงไหนบ้างเพราะว่าต้องบอกไว้อย่างนี้นะน้องว่าข้อสอบเนี่ยพอมันไม่มีการเปิดเผยเนี่ยพอข้อสอบผิดเนี่ย น้องต้องไปแย้งนะทางทปอว่าเฮ้ยเนี่ยมันผิดข้อนี้นะแล้วโจทย์เนี่ยมันเป็นยังไงโดยที่น้องต้องจำเพราะฉะนั้นเนี่ยความยากคือมันต้องจำข้อสอบออกมานะครับน้องดังนั้นเด็กที่ต้องไปสอบแบบสอบจริงๆจังๆเลยอ่ะพี่ก็เชื่อว่าน้องคงไม่ได้แบบไปนั่งเพ่งนั่งจำข้อสอบอ่ะแค่จะทำข้อสอบให้ทันแม่งก็ยากแล้วนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นนะครับพี่ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเราก็ไปทำหน้าที่ตรงนี้แต่บอกตรงๆว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่เลยครับน้องที่ครูหรือแบบติวเตอร์อ่ะต้องคอยไปตรวจสอบคุณภาพข้อสอบมันไม่ใช่หน้าที่เลยเพราะว่าหลักๆแล้วจริงๆอ่ะข้อสอบมันควรจะเป็นไงมันควรจะเปิดเผยออกมาพี่ก็พูดตรงๆนะว่าจริงๆอ่ะแบบสมัยก่อนเลยอ่ะเขาก็ไม่มีหรอกครับน้องที่แบบครูหรือแบบติวเตอร์ต้องไปสอบอ่ะมันเหนื่อยครับน้องนะครับเขาก็รอเป็นไงรอเปิดเผยข้อสอบมาอ่ะแล้วก็ลองเช็คเฉลยดูข้อไหนผิดแล้วก็แย้งกันไปเนี่ยมันก็คือความโปร่งใสในระบบสมัยก่อนนะน้องตั้งแต่สมัยเอนทานก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อสอบผิดก็แก้ไขได้เลยทันทีแต่ปรากฏว่าในปัจจุบันเนี่ยข้อสอบมันมีการปิดอ่าไม่มีการเปิดเผยเพราะฉะนั้นเอาพอไม่เปิดเผยก็เลยต้องไปดูข้อสอบเองไงเออซึ่งมันก็เสียเวลานะพี่ก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเปิดเผยมาซะอ่านะครับแล้วก็เฉลยเนี่ยทำออกมานะครับให้มันเหมือนกับตอนเอนทานน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็จะมีความโปร่งใสนะครับพอนะครับนะมีความโปร่งใสเนี่ยถ้าเกิดมันมีข้อสอบผิดขึ้นมาเนี่ยก็จะได้มีการแก้ไขได้อ่าอย่างทันท่วงทีพี่ต้องใช้คำนี้นะเพราะว่าอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยข้อสอบผิด แต่กว่าจะแก้ไขได้ในแต่ละช็อตแต่ละวันเนี่ยคือมันต้องท้วงกันทุกวี่ทุกวันเลยเสียเวลาพี่ก็ยอมรับว่าทปอก็ต้องทำงานหนักอ่ะเพราะว่าก็ต้องคอยมานั่งรับข่าวว่ามันผิดข้อไหนบ้างแทนที่สุดท้ายแล้วจะเปิดเผยมาตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ตรวจสอบกันตั้งแต่แรกเลยก่อนที่คะแนนจะออกนะครับนะเด็กก็จะได้ไม่เกิดปัญหานะครับบางคนคะแนนขึ้นแต่บางคนคะแนนลงอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เด็กเสียสุขภาพจิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เรื่องแรกเลยก็คือมันช่วยเรื่องข้อสอบผิดถ้าเปิดเผยเฉลยมามันจะแก้ไขได้ถ้าข้อสอบมันผิดนะครับแต่ถ้าไม่เปิดเผยนี่แหละมันจะมีปัญหา แล้วก็นะครับอีกเรื่องนึงซึ่งพี่พูดตรงๆว่ามันมีความสำคัญจริงๆนะก็คือนักเรียนเนี่ยควรจะได้มีข้อสอบเก่าอ่ะไว้ฝึกทำเพราะว่าทางทปอเนี่ยก็พูดเองอันนี้พี่ตัดมาจากคลิปทปอเลยนะคือทปอก็พูดเองว่าเฮ้ยเนี่ยการทำข้อสอบเก่าเนี่ยมันก็ช่วยนะฝึกฝนความถนัดนะครับรวมถึงเป็นการทดสอบความรู้ของตัวเราเองแต่ปัญหาคือแล้วข้อสอบเก่าไปหาจากที่ไหนอ่ะในเมื่อคุณไม่มีการเปิดเผยข้อสอบออกมานะครับแต่ก็พูดตรงๆว่าข้อสอบเนี่ยนะครับจริงๆน้องสามารถหาได้ครับน้องแต่ที่น้องหาได้เนี่ยน้องจะหาได้จาก กวดวิชาครับน้องน้องจะหาได้ตามที่เรียนพิเศษต่างๆครับน้องเพราะว่ากวดวิชาใหญ่ๆเขาจะมีตัวข้อสอบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมองว่าเอ้าอย่างนี้มันก็คืออะไรมันก็คือความเหลื่อมล้ำครับน้องอ่าข้อสอบเนี่ยมันจะมีอยู่แค่บางกลุ่มเท่านั้นแหละเด็กที่เรียนพิเศษจะมีข้อสอบส่วนเด็กที่ไม่ได้เรียนพิเศษก็ไม่มีข้อสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรคือความเท่าเทียมดังนั้นพี่ก็เลยมองว่านะครับจริงๆแล้วอ่ะข้อสอบ เปิดเผยไปเถอะนะครับแต่พี่มองว่านะครับจากที่ทางทปอแถลงข่าวล่าสุดนะเขาก็ให้สาเหตุมาว่านะครับที่ไม่เปิดเผยข้อสอบอย่างแรกเลยก็คือเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยอันนี้พี่ขอบอกเลยว่าปัดตกไปได้เลยเพราะว่านะครับทางทปอเนี่ยตัวข้อสอบอ่ะโอเคบางเรื่องเนี่ยเขาอาจจะออกเองแต่ก็จะมีหลายๆเรื่องนะที่ข้อสอบของทางทปอเนี่ยไป ลอกของคนอื่นมาไปก๊อปปี้ของคนอื่นมาซึ่งแน่นอนการไปก๊อปปี้หรือไปลอกของคนอื่นมาแล้วไปอ้างว่าเป็นลิขสิทธิ์ตัวเอง <laughs> อันนี้มันเป็นเรื่องตลกนะมันไม่ได้สิคุณไม่ได้คิดเองแล้วคุณจะไปอ้างได้ไงเป็นลิขสิทธิ์คุณเพราะฉะนั้นเรื่องลิขสิทธิ์เดี๋ยวพี่ตัดทิ้งไปได้เลยมันมันไม่ใช่แล้วก็ในต่างประเทศอ่ะหรือหรืออย่างแบบพวกเกาหลีใต้อะไรอย่างเงี้ยข้อสอบเขาเปิดเผยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสอบเสร็จเขาเฉลยเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีมาตรฐานให้มันทัดเทียมอารยประเทศประเทศอื่นดีไหมนะครับอ่ะอีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองนะครับเขาก็จะอ้างว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะทำคลังข้อสอบซึ่งนะครับเรื่องนี้พี่ไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่านะครับการทำคลังข้อสอบนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยจะเอาข้อสอบมา reuse พี่เหลิม reuse คืออะไรการ reuse ก็คืออย่างนี้สมมุติข้อสอบปีหกหกเนี่ยออกเรื่องนี้ไปอ่าแล้วพอผ่านไปอีกสัก สามสี่ ปีเขาก็คิดว่าเอ้ยเด็กคงลืมเรื่องนี้ไปแล้วมั้งเขาก็เป็นไงเอากลับมาออกซ้ำครับน้องเออก็คือเหมือนเดิมเลยเอากลับมาออกซ้ำซึ่งพี่มองว่ามันไม่ได้ครับน้องความรู้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตัวข้อสอบก็ควรจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆคุณจะไปเอาข้อสอบเก่ามาออกซ้ำ เพื่ออะไรแล้วคุณจะไปจ้างไปหาคนมาออกข้อสอบทำไม ถ้าอย่างถ้าจะทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่าข้อสอบมันควรจะมีการพัฒนารวมถึงนะครับทีมออกข้อสอบก็ควรจะมีการพัฒนาพี่มองว่าจริงๆทีมออกข้อสอบคงไม่ได้แบบอาจารย์ออกแค่คนสองคนอยู่แล้วอ่ะคุณมีอาจารย์ออกน่าจะแบบเป็นสิบ ยี่สิบคนแล้วทปอเป็นเป็นที่รวมของเอ่อมหาลัยทุกที่อย่างเงี้ยทั่วประเทศไทยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถหยิบอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในแต่ละวิชามาช่วยออกข้อสอบได้ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมคุณต้องถึงใช้ข้อสอบเก่าด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่ตลกมากนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่านะครับทั้งสองประเด็นที่ทปอพูดมาเนี่ย <laughs> มันดูไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมองว่า เผยแพร่ข้อสอบซะนะครับแล้วก็ตัวเฉลยข้อสอบเนี่ยก็ควรจะออกมาด้วยนะครับก่อนที่จะเปิดเผยคะแนนด้วยซ้ำเพื่อที่ว่านะครับสังคมเนี่ยจะได้ตรวจสอบนะครับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆจะได้ตรวจสอบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีข้อสอบไหนผิดนะครับก็จะได้แก้ไขได้ก่อนที่จะมีการเปิดเผยคะแนนเพราะว่าถ้ามีการเปิดเผยคะแนนเหมือนปีหกห้าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะว่าเด็กบางคนก็จะได้คะแนนเพิ่มบางคนก็ได้คะแนนลดนะครับนะมันก็จะส่งผลกับสุขภาพจิตเด็กด้วยนะครับแล้วก็แก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อครูหรือติวเตอร์เนี่ยก็จะได้ไม่ต้องไปสอบไงอ่าในสนามสอบที่แบบทปอไม่อยากให้ไปอ่ะก็ก็ไม่ต้องไปไงเออก็สอบมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมองว่านะครับการเปิดเผยข้อสอบเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับความโปร่งใสสำคัญมากๆครับถ้าทปอไม่คิดว่าเออตัวเองผิดพลาดอะไรเนี่ยมันต้องเปิดเผยได้อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยนะครับน้องน้องก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับน้องพี่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับแม้ว่า TCAS ในปีหกหกปีนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีอุปสรรคอะมากมายนะครับแต่พี่ก็อยากจะให้น้องเนี่ยทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับน้องเปรียบเสมือนกับว่าน้องเนี่ยไปแข่งฟุตบอลแล้วกันนะครับน้องเนี่ยไปแข่งฟุตบอลกับเพื่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดสนามมันดีอ่าปีนั้นระบบมันดีมากเลยเราก็จะแข่งกันไปได้ตามปกตินึกออกไหมแต่ว่านะครับถ้าเกิดสมมุติปีนี้เนี่ยฟ้าฝนมันไม่ดีตกลงมาทำให้สนามเนี่ยมันเฉอะแฉะเราเตะฟุตบอลกับเพื่อนเนี่ยยากลำบากแต่ถามว่าเรายากลำบากแค่คนเดียวป่ะ ก็ไม่นะครับน้องคนอื่นก็โดนสถานการณ์เดียวกันครับน้องแต่สิ่งที่สำคัญในสนามเนี่ยเราจะต้องเป็นไงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับน้องอย่าไปมัวแต่อ้างโทษโน่นโทษนี่ครับน้องเพราะว่าคนอื่นทุกอย่างมันก็โดนเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นนะครับเราเนี่ยต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับนะเพื่อที่ว่าเรามองย้อนกลับมาเราจะได้ไม่เสียใจในภายหลังว่าเฮ้ยทำไมวันนั้นเรายังไม่ทำให้เต็มที่วะอ่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะให้น้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับน้องอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับน้องก็ขอพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย